เธอหันมาจ้องมองเขม็งจนเขาต้องหยุดกึก เธอไม่ควรส่งยิ้มให้ใครถ้ามากับอีกคน มากอึ้งไปพร้อมเลิกคิ้วข้างหนึ่ง
เออ
เขาเอามือลูบต้นคอ อย่างน้อยก็ควรให้เกียรติคนที่เธอมาด้วย เธอยัดไม้น้ำตาลปั้นที่เหลือแค่หางนกใส่มือเขา ก่อนสาวเท้าฉับๆกลับไปที่เรือ เร็วเสียจนมากต้องกึ่งวิ่งกึ่งเดินถึงจะตามทัน
นากจ๋า
เขาพยายามเรียก แต่เธอไม่หยุดเลย
ฉันไม่ทำอีกแล้วจ้ะ แล้วฉันก็ไม่ได้ตั้งใจด้วย
พอถึงเรือเธอก็ลงไปนั่งหลังตรงหน้าเชิด มากจึงตามลงไป ตอนที่พายกลับก็ไม่ยอมหันมามองเขาด้วย ผ่านลำคลองมืดมิดจึงมีแต่ความเงียบ แต่ความเงียบนั้นไม่ได้ทำให้มากรู้สึกแย่แต่อย่างใด ตรงกันข้ามเขารู้สึกลิงโลดเมื่อรู้ว่านากไม่พอใจ ที่เห็นเขายิ้มให้ผู้หญิงคนอื่น จะเป็นด้วยความไม่ชอบที่ถูกมองข้าม หรือจะด้วยความหึงแบบคู่รักก็ตามที มันเป็นไปในทางที่ดีกับเขาทั้งสิ้น มันคือเครื่องยืนยันว่าเธอมีใจให้เขามากพอจะเกิดอารมณ์ขุ่นเคือง มากกินน้ำตาลปั้นที่เหลือหลังจากที่เพิ่งเห็นว่ายังถือมันอยู่ แทบไม่รับรู้รสชาติและแทบจะหุบยิ้มไม่ได้ เขาเคี้ยวไปพายเรือไปอย่างอารมณ์ดี กระทั่งพาเรือเข้าเทียบท่าหน้ากระท่อมที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางแมกไม้ เขารีบก้าวขึ้นไปบนท่าก่อน แล้วยื่นมือไปเพื่อจะรับเธอ แต่หน้ากลับเมินใส่ เธอพาตัวเองขึ้นมาบนท่าด้วยใบหน้าเรียบเฉย สะบัดชายผ้าซิ่นเดินดุ่มขึ้นเรือนไปโดยไม่รอ
ระวังบันไดนะ มันมืด
เขาตะโกนไล่หลังไปด้วยน้ำเสียงระเริงระรื่น ไม่ได้มีความสลดแม้แต่น้อย รีบผูกเรือเข้ากับหลักอย่างลวกๆ แล้วตามขึ้นไปบนเรือนติดๆ แสงตะเกียงจากน้ำมันมะพร้าวส่องต้องตุ๊กตาเคลือบที่นาควางไว้บนโต๊ะไม้ตัวเตี้ย บนนั้นมีกระจก ตลับไม้จิ๋ว และหวีของนาค เธอนั่งอยู่ตรงนั้น แกะผ้าเช็ดหน้าที่ปิดหน้าออกแล้ว สีหน้ายังราบเรียบตอนที่เห็นเขาเดินเข้าไปหา
กินน้ำไหม เดี๋ยวเอาให้
มากถามอย่างเอาใจ ฉันจะนอนแล้ว เธอตอบห้วนพลางเดินไปที่แคร่ มากเพียงแค่พยักหน้า ก่อนบอก
แต่ก่อนจะนอนฉันอยากบอกอะไรอย่างหนึ่ง ฉันชอบที่เห็นเธอโกรธนะ เพราะมันทำให้ฉันรู้ว่าในหัวใจเธอยังมีที่ว่างให้ฉันเข้าไปวุ่นวายอยู่เหมือนกัน
นากชะงักมือที่กำลังจะรวบมุ้งลง เธอจ้องเขาหน้าบึ้งตึง ก่อนจะมุดเข้าไปในมุ้งสีขาว ที่ดูเหมือนก้อนเมฆขนาดใหญ่กลางโถงเรือนไม้เมื่อมีเพียงแสงสลัวของตะเกียง มากไม่ได้เซ้าซี้ต่อ แต่เดินไปลงดานประตู หมุนไส้ตะเกียงลงให้เหลือเพียงแสงริบหรี่ กลิ่นควันไฟจางๆและกลิ่นป่าเย็นชื้นโชยผ่านหน้าต่างที่เปิดรับลมไว้ เขามุดมุ้งตามเข้าไปนอนทางฝั่งของตัวเอง ไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่อีกฝั่งหลับไปแล้วหรือยัง แต่เพียงอึดใจเดียวเขาก็แว่วเสียงตอบกลับมาเบาเสียจนเกือบไม่ได้ยิน ขี้โล้ คำด่านั้นทำเอามากถึงกับต้องกัดริมฝีปากกลั้นคำ เขานอนฟังเสียงแมลงกลางคืน และเสียงน้ำกระทบตลิ่งที่คุ้นเคย แต่คืนนี้มันกลับฟังดูไพเราะกว่าทุกคืน ความลิงโลดในใจยังไม่หมดดับลง เพราะรู้ว่ามีหัวใจอีกดวงที่เริ่มจะเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเขา เขานอนมองใต้ท้องหลังคาตับจาก ที่เรียงซ้อนกันมืดมัวสลัวตา เห็นรำไรเป็นแนวโพรงไม้ไผ่ที่ขัดประคองไว้ ความรู้สึกอิ่มเอมใจยังคงกลุ่นอยู่ในอก จนกระทั่งความเหนื่อยล้าจากการพายเรือพาเขาเข้าสู่ภวังค์หลับไหล โดยมีรอยยิ้มค้างอยู่บนใบหน้าจนถึงวินาทีสุดท้าย แสงแดดก่อนยามเช้าส่องลอดช่องว่างของฝาไม้ไผ่เข้ามาแยงตา จนมากต้องขยับเปลือกตาหยีหลบ เห็นละอองฝุ่นลอยคว้างล้อกับลำแสงสีทองที่พาดผ่านกลางห้อง เขาบิดขี้เกียจจนกระดูกลั่นดังก๊อบ สูดอากาศสดชื่นที่มีกลิ่นไอดิน และกลิ่นหอมของตับจากหลังถูกน้ำค้างชะเข้าปอด ดูจะเป็นเช้าที่แสนธรรมดา แต่สำหรับมากมันกลับพิเศษกว่าครั้งไหน เขาลุกขึ้นนั่งด้วยความตื่นเต้นเมื่อเห็นว่ามุ้งถูกรวบขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว นากตื่นก่อนเขา มากกว่าตามมองไปรอบห้อง ทุกอย่างยังคงเหมือนภาพสุดท้ายก่อนเข้านอน เว้นแต่บนโต๊ะไม้ตัวเตี้ย ที่มีพานดอกพุดซ้อนวางเพิ่มเข้ามา ส่งกลิ่นหอมเย็นอบอวลไปทั่วเรือน เขาลุกเดินตามกลิ่นควันไฟที่โชยมาจากหลังกระท่อม เห็นนากกำลังนั่งอยู่หน้าเตาดินเผา ใช้ฟืนดุ้นเล็กเขี่ยถ่านในเตาให้ไฟติดสม่ำเสมอ ไออุ่นจากเปลวไฟตกกระทบผิวแก้มของเธอเป็นสีส้มจาง ใบหน้าดูสดใสและสงบกว่าเมื่อคืนแล้ว มากหยุดยืนมองเหมือนโดนมนต์สะกด และคิดว่าเขาอยากตื่นมาและได้เห็นภาพนี้ทุกวัน แค่นั้นชีวิตก็มีความสุขแล้ว นากหันขวับมามองเขาเหมือนรับรู้ได้ว่ามีคนยืนมองอยู่ จุกเอาเนื้อเค็มมาให้แล้วนะ น่าจะเอามาวางไว้ตั้งแต่เช้ามืด เธอจะกินแบบทอดหรือย่างล่ะ
เอาเหมือนที่นากอยากกิน
เธอไม่พูดอะไร แค่วางขาปิ้งปลาลงบนเตา และจัดวางเนื้อตากแห้งชิ้นบางลงไป กลิ่นหอมของเนื้อเค็มเริ่มกำจายไปทั่ว เมื่อถูกไฟร้อนฉ่าพุ่งขึ้นมาใส่ มากเดินเข้าไปนั่งข้างเธอ
ฉันจะเป็นคนตื่นขึ้นมาก่อไฟหุงข้าวเอง นากแค่ช่วยปลุกฉันก็พอ เริ่มจากพรุ่งนี้
แล้วให้ฉันทำอะไรล่ะ